พระแม่มารี ราชินีแห่งสันติภาพ พระแม่ทรงทนทุกข์กับเราและเพื่อเรา เมื่อพระแม่ทรงเห็นลูกๆทุกข์ทรมานจากความขัดแย้งและสงครามที่กำลังฉีกโลกออกจากกัน นี่คือชั่วโมงมืด ข้าแต่พระแม่ ท่ามกลางการทดลองเหล่านั้น พระแม่ได้ทรงแสดงความแข็งแกร่ง และวางใจในพระเจ้า โปรดทรงเมตตาต่อครอบครัวมนุษย์ ซึ่งเลือกคาอินมากกว่าอาเบล โปรดทรงวิงวอนเพื่อโลกของเราในความสับสนวุ่นวายและอันตรายเช่นนี้ โปรดทรงสอนให้เราทนุถนอมและดูแลชีวิต ชีวิตมนุษย์ทุกคน และปฏิเสธความโง่เขลาของสงคราม ซึ่งหว่านความตายและทำลายอนาคต ข้าแต่พระแม่มารี เราไม่สามารถประสบความสำเร็จโดยลำพังได้ ข้าแต่พระมารดา โปรดประทานแสงสว่างที่ส่องประกายให้ค่ำคืนอันมืดมนแห่งความขัดแย้ง ข้าแต่พระแม่มารี ราชินีแห่งสันติภาพ โปรดประทานของขวัญแห่งความสามัคคีจากพระเจ้าสู่หัวใจของลูกด้วยเถิด